สวัสดีคุณแนวค่ะ จากน้องปอมแปม น้องปอมแปม สวัสดีจ้า หัวใจกอดๆ จากพี่จิดาภา หัวใจกอดๆ จากน้องแนวนะคะ สวัสดีมัดรวมทุกท่านทุกคนในห้องคุยยายอิงอรแล้วกันนะคะ ใครไม่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัย ไหว้ๆ หัวใจด้วยจากแม่นมนะคะ แม่นม แม่นมใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ ก็ขอบคุณแม่นมนะคะ ฮักค่อยแน่ สวัสดีจ้า จากพี่จิดาภา คุณอะไรน้องแนวสวัสดีเนี่ย ภาษาอังกฤษน่ะ คุณแนวหรือคุณอะไรเนี่ย ยายอ่านบ่ จากน้องแนวนะคะ เอาจากน้องแนวแล้วกัน หัวใจกอดๆ จากน้องแนว น้องหนุ่มแนวนะคะ หัวใจบวกๆ จากพี่กิตาภา ลูกนิมิตสวยๆ จากลูกมณีนะคะ ขอบคุณค่ะ จากคุณครูเยานะคะ เหรียญเงินจากพี่กิตาภา สวัสดีค่ะ ฮักค่อยแน่จากแม่นม หัวใจบวกๆ จากแม่นมนะคะ อีก 15 นาทีครบ ค่อยเปิดดัง สวัสดีคุณครูเยาจากแม่นมนะคะ เลิฟๆ จากแม่นม ให้หัวใจด้วยค่ะ น้องแนวเนี่ยยายสับสนละ คุณภาษาอังกฤษเนี่ย สวัสดีครับจากน้องแนวนะคะ ยาย <laughs> ยายนี่แหละนะน้องแนว ตาชักจะมัวไปหมดแล้วนะ อีโมจิสวยๆ จากน้องแนวนะคะ ดอกกุหลาบสวยๆ จากพี่กีดาภา น้องปอมแปมก็บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะน้องปอมแปม บ๊ายบายนะคะ เดินทางปลอดภัยไปขายของนะคะ ขอให้ขายเฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ น้องปอมแปม สวัสดียายอิงออนจ้า จากคุณหมายใจค่ะ สวัสดีพี่กีดาภาจ้า จากคุณหมายใจนะคะ สวัสดีน้องแนวจ้า จากคุณหมายใจ สวัสดีค่ะคุณแนวจากน้องนาฏ สวัสดีคุณเพ็ญศรีจากน้องนาฏค่ะ สวัสดีน้องมานีจากคุณหมายใจนะคะ สวัสดีแอปปอมแปมจากพี่พวงระยะนะคะ พี่พวงระยะก็มาอีกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่พวงระยะ สวัสดีค่ะแม่พวงมะนาวจากยายนงนาฏนะคะ จากคุณนงนาฏ สวัสดีนงนาฏจ้า จากหมายใจนะคะ จากคุณหมายใจ สวัสดีทุกบ้านค่ะ จากนงนาฏ คุณหมายใจจริง สวัสดีค่ะ จากคุณครูเยานะคะ สวัสดีคุณแม่พวงจ้า จากคุณหมายใจ น้องหมายใจจริง สวัสดีค่ะ หัวใจบวกบวกจากพี่กิดาภา คุณนงนาถชาแนลสวัสดีค่ะ จากคุณครูยาวนะคะ สวัสดีค่ะ พี่กีดาภาจากน้องนงนาถสวัสดีคุณครูยาวจ้าจากคุณหมายใจนะคะ พี่ต้นน้องจามก็ยกมือเฮลเฮลมานะคะ พี่ต้นน้องจาม สวัสดีค่ะ คุณครูยาวจากนงนาถนะคะ ต้นจาม3ต้นจาม5ก็ยกมือเฮลเฮลมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ต้นจาม4มาทุกบ้านเลยนะคะ จากต้นจามนะคะ น้องต้นจาม ต้นจาม3ต้นจาม5ต้นจาม4ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้าคุณหมายจากนงนาฏนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมายจากนงนาฏสวัสดีค่ะพี่ต้น จากนงนาฏนะคะ คุณเพนสีพาเที่ยวพาเลาะ แม่นม แม่พวง ระยะคนเดียวกัน คนเดียวกันทักทาย รวมใครอีกเครื่องหนึ่งไปโหลดคลิปแล้วนะคะ ขอโทษด้วยก็ขอบคุณพี่พวงระยะนะคะ ที่มาช่วยน้องตั้งหลายเครื่องเลยวันนี้ ขอบคุณนะคะ น้องนงนาถจากพี่กีดาภานะคะ อีก10 นาทีนะคะ อีก10 นาทีก็ครบแล้ว ขอบคุณนะ